สวัสดีครับเพื่อนๆ กับผม Winya พาเที่ยวนะครับพี่น้อง มื้อนี้สิมุ่งหน้าไปพุ้นละครับ บุรีรัมย์นะครับ มื้อนี้สิไปบุรีรัมย์นะครับ ก็เลยขับรถออกจากขอนแก่นนะครับ สิไปบุรีรัมย์ มาเจอตรงนี้เลยครับ เข้าชมฟรีเก็บได้ ถึงแล้ว จำหน่ายสตรอเบอรี่นะครับ มื้อนี้ Winya มาเห็น โอ้ บรรยากาศนะครับ ก็เลยสิเก็บบรรยากาศไปฝากพี่น้องนะ หนาวๆ นะครับเด้อ มื้อนี้วันที่ 4 มกรานะครับ ปี 66 แล้วเด้อพี่น้อง เห็นสวนสตรอเบอรี่งามๆ ก็เลยสิแวะเก็บฝากพี่น้องนะครับ บรรยากาศ โอ้ ขอนแก่นก็มีสวนสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ แต่งซะสวยงามเลยนะครับ นี่เลยดูดิ นี่เลย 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 มิตรภาพ ฟาร์มสตรอเบอรี่ โอ้ นะครับนะ พี่น้อง สวยงาม สวยงาม เนี่ย ติดถนน ติดถนนมิตรภาพนะครับเด้อ ติดถนนมิตรภาพเลย ออกจากบ้านไผ่ออกมาหน่อยนึงนะครับ ออกจากบ้านไผ่ออกมาหน่อยนึงก็เจอแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับ สวยงามด้วยนะครับ พระเจ้าสวยงามอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในนะครับนะ เป็นจังใดแน่ เป็นจังใดแน่นะ สวยงาม มีจำหน่ายสตรอเบอรี่ด้วย โอ้ งามเลยครับ สถานที่เขาเจ้าจัดไว้ให้ชมนะครับ แล้วก็เป็นอะไรยังอะ เขาเอิ้นหยังฮะ คล้ายๆ ตรุษจีนนะครับ นะครับ ก็น่าสิใกล้แล้วล่ะนะครับ ใกล้ตรุษจีนแล้วนะครับ เนี่ย ของจำหน่ายสตรอเบอรี่มีจำหน่ายด้วยนะครับ ดอกไม้สวยงามเลยทีเดียว โอ้ พี่น้อง ปะติโต ดอกไม้ อันนี้สิเป็นของเทียมธรรมดา ของเทียมซื่อนะครับ นี่ของแท้อยู่พี่ นี่ของแท้ เขาเจ้าประดับประดานะครับ ความสวยงาม ไม่ว่าอะไรก็แล้ว แต่ถ้าแต่งแล้วสวยงามทั้งนั้นแหละนะครับ นี่เห็นไหม ดอกไม้ ยินดีต้อนรับนะครับ ต้อนรับ โอ้ สวยงามเลยทีเดียว เอา จัดสวยงามเนาะ ดอกไม้อะไรนี่ ทางนี้ก็สวยงาม นี่ดูเขาเจ้าแต่งสวยงามนะครับเนาะ นะครับ ยังไงก็ช่วงนี้อากาศมันหนาวนะครับพี่น้อง ก็ยังสิได้สตรอเบอรี่ก็ยังสิเก็บบ่ทันได้นะครับ ไปสอบถามแล้ว Winya ไปสอบถามแล้ว สตรอเบอรี่นั้นยังเก็บไม่ได้นะครับ แต่ว่าฟาร์มอื่นมันเก็บได้แล้ว แต่เดือนมกราก็จะเก็บได้อยู่นะครับ มันมีลูกอ่อนๆ อยู่นั่นหลายอยู่ครับพี่น้องนะ นะ หน่วยอ่อนๆ มันยังหลายอยู่ โอ้ ขอนแก่นเราก็มีสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ เพื่อนๆ มิตรภาพนะครับ ถนนมิตรภาพนะครับ ระหว่างบ้านไผ่มุ่งหน้าไปเมืองพลนั่นแหละเด้อพี่น้อง อยู่ซ้ายมือเด้อครับเด้อ อยู่ซ้ายมือนะครับ เป็นสวนสตรอเบอรี่เปิดใหม่ บรรยากาศมันเย็นๆ นะพี่น้อง ค่ะ เย็นๆ แล้วสตรอเบอรี่สดชื่นเลยนะครับเนาะ เนี่ยหนาวๆ เลยเด้อพี่น้อง หนาวอยู่นะครับ อยู่ขอนแก่นเฮายังหนาวอยู่ช่วงนี้ยามเช้านะครับ มีลมวีๆ พี่น้องสังเกตบ่ เนี่ย อะไรอะ เขาเอิ้นหยังน้อนี่ พี่น้องฮู้จักบ่น้อ บอก Winya แหน่ เป็นกรวยประดับมีหยังสักอย่าง ลูกโฟม ลูกหยังสักอย่างนี่เนาะ มันเป็นประดับไฟนี่แหละนะครับเนาะ เนี่ยเบิ่งดู มันหนาวยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องนี่ ลมพัดวีๆ เนี่ย เอา เบิ่งฮ่มมันกรวยอยู่เห็นบ่น่ะ ฮ่มมันติงเลย แสดงว่าลม พี่น้อง เอา ถ้ามีโอกาสก็มาลองชมเบิ่งนะครับเด้อ ถ้ามีโอกาสก็ลองมาแวะเที่ยวชมสวนสตรอเบอรี่มิตรภาพฟาร์มนะครับนะ เก็บได้เพิ่นว่ากลางเดือนมกราเก็บได้เลยนะครับ นี่ พี่น้องคันมาช่วงนี้ก็มาเซลฟี่เนาะ มาเซลฟี่ มาถ่ายรูปเบิ่งนะครับ นี่มันก็ฮอดสิออกดอกนะครับนี่ เห็นปะ ฮอดสิออกดอก หรือหน่วยน้อยมันก็มีแล้วล่ะ Winya เห็นอยู่ แต่ Winya บ่กล้าย่างเข้าไปข้างใน เพราะว่าเขาเจ้าก็อาจสิบ่ทันได้ให้คนเข้าไปดอกเนาะ เพราะว่ามันบ่ทันมีลูกนะครับเนาะ บ่อยากเข้าไปเหยียบพื้นที่ของเพิ่นเนาะ ก็ประมาณ 1 ไร่อยู่ประมาณนี้แหละครับเนาะ ไป เขาเจ้าเฮ็ดหม่องนั่นดีแท้ เซลฟี่ดีแท้ สองด้านนะครับ ด้านนี้ก็มีนี่เห็นปะ คือเจ้าสิแม่นเจ้าเดียวนะครับ พื้นที่ตรงนี้สิแม่นเจ้าเดียว สถานที่เดียวนั่นแหละนะครับ นี่ เอาขึ้นไปเซลฟี่นี่ก็ได้ ขึ้นไปยืนถ่ายรูปแอคชั่นอยู่เทิงนี้ก็ได้นะครับเนาะ สำหรับถ่ายรูปเก็บไว้ เก็บไว้ทำไม ภาพปีหรือครั้งหนึ่งนะครับ ปี 66 เนี่ยนะครับ ไปถ่ายรูปสวนสตรอเบอรี่มาแล้ว สวยงามเลยทีเดียวแบบนี้เนาะ นี่ครับ เนี่ยเบิ่งพี่น้อง ลมเห็นปะ เห็นบ่ ลมพัดฮ่มวีวี เอาพี่น้องลองสังเกตเบิ่ง ลมพัดฮ่มวิววิววิวนะครับ นะ เขาเจ้าก็ตกแต่งนะครับ การที่เฮ็ดหยังก็แล้วแต่ ถ้ามีการตกแต่งเหมือนคน ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง เขาสิได้ว่าติเนาะ คนงามเพราะแต่ง เขาแต่ง คือบางทีคน คนเราเนี่ยไม่สวยสามารถที่ไปเสริมเติมแต่งได้สวยงามได้เหมือนกันนะครับ เนี่ย ไก่งามเพราะขน ถ้าไก่มันขนสวยๆงามๆมันก็สวยงามนั่นแหละนะครับไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งอันนี้ก็เหมือนกันพี่น้องนี่เขาเจ้าแต่งตกแต่งมันก็เลยสวยงามเนาะ ตกแต่งสวยงามเลยนี่ มุมมอง เนี่ยจังสิ ไม้หยังพี่น้องก็สิบ่แม่นไม้ไอ้หยังก็ฮึ บ้านเฮาเอิ้นไม้หยังเนาะไอ้ นำป่านำดงนี่แม่ไม้ กกหยังเนาะ มาตากแห้งแล้วก็รูด นั่นออกนะครับมันก็สิมาทาสีเฮ็ดสีมันก็งามเด้ อันนี้สิเป็นของ เทียม นะครับ อันนี้สิเป็นของเทียมซื้อดอกพี่น้อง ของเทียมเนาะ ซึ่งเป็นของเทียม นี่ของแท้อยู่นี่ นะครับนะของแท้อยู่นี่เลย ครับนี่นะในบรรยากาศนี่ ต้นไม้ดอกอิหยังเนาะเขาเจ้าเอิ้นหยังก็บ่เจ้าบ่ เป็นสีม่วงไหมครับเนาะ เป็นสีม่วงๆเนี่ยติดถนนมิตรภาพเลยนะครับ ติดถนนมิตรภาพเลยทีเดียว บรรยากาศสวยงาม นี่อยากจะพาไปเลาะเบิง นะครับเลาะเบิงถ้าเกิดพี่น้องมีโอกาสก็ลองมา สัมผัสบรรยากาศแบบนี้เบิงนะครับเนาะ สัมผัสแบบนี้ดูนี่ ก็มีประชาชนมาเที่ยวหลายเด้อให้พี่น้องมาเซลฟี่หลายอยู่เด้อ นะครับเขาเจ้าก็มีสตรอเบอรี่จำหน่ายพร้อมนะครับ สตรอเบอรี่ เก็บได้แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเก็บได้เยอะๆนะครับ นี่นะครับนี่สตรอเบอรี่ก็มีขายอยู่นะครับ ไปดู ก็มีของหลายอย่างนะสตรอเบอรี่ ครับสตรอเบอรี่ ออกจำหน่ายนะครับ ดอกไม้ โอ้สวยงามเลย แต่ถ้ามันสวยมันก็สวยนะครับนะ สวยงามเลยทีเดียว นะครับติดถนนมิตรภาพนะครับ ตรงข้ามกับ ขายแทรกเตอร์นะครับมีร้านเขาจะเอาไว้บริการประชาชนอยู่นะครับเนาะ ครับนี่ติดถนนมิตรภาพก็จะมีป้ายบอกมาเรื่อยๆนะครับบอกมาเรื่อยๆอยู่ นะครับ มาเรื่อยๆอยู่นะครับ บรรยากาศนะครับ หน้าร้านนะครับ Winya ก็มีโอกาสมาก็มาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่ง มีการเซลฟี่เห็นไหม แล้วก็มีการถ่ายวิดีโอด้วยนะ มาบรรยากาศนะ ก็สิมาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้บริเวณนี้นะครับนะ ก็คือที่มาก็ครั้งหนึ่งในชีวิตอาจจะมา เป็นได้ภาพสวยงามแค่ไหน โอ้ ดอกไม้งามบ่ เอามีฮอดต้นบักอึ ต้นหยังมานี่ ฮะ นี่ไหม ดอกหยัง เอา ประมาณ <laughs> ดอกหยังเป็นเขี้ยวะ ผักอีตู่พี่น้อง คือแม่นบ่ ผักอีตู่บ่ ต้นหยังก็คือไอ้นี่ครับ บ้านเฮาเอิ้นหยังก็คือ เออ ต้นขอนม่อนครับ ต้นขอนม่อนนะครับ ย้อมสีเฮ็ดก็งามพุ้นน่ะ แดงจึ่งครึ่งอยู่ นี่โต๊ะดอกนี่ เฮาเอามาในมันได้บ่นี่ พี่น้อง กันพี่น้องมีก็ปลูกไว้เด้อ หน้าหนาวนี่งามพี่น้อง งามเนาะ บรรยากาศเขาเจ้าก็เฮ็ดดีอยู่นะครับ เอ้า พี่น้องบ่มีหยังหลายกับ Winya ก็เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เห็นใดมันงามๆก็เนาะ อะไรเบิ่งครับ ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ